มาแรงซีเวอร์สามแล้วทุกคนกำลังจะต่อซีเวอร์สี่แต่มาเจอยามิยูกิซึ่งคิดว่าเป็นเด็กที่เร<ม>าแ,แพ้แน่นอนก็คือไอเด็กดาร์กเบสิเชียนนั่นเองแต่มาดูกันว่าจะรอดไหมเฮ้ยไม่ใช่ว่าเด็กปุ้งมิงน่ารักจัง อ่านมาเลยอ่ะเปิดตินเซนควอเซซ่มาดอร์เช่โอ้น่ารักโอเคการเข้าทางเอ,อ่อรู้ขวลองอ่ะไม่ตีเด็กๆนะครับ ได้ dice จ้ามนนาทุกดนแต่ลองทีถ้าวิกฤตจริงๆแต่คิดว่าคงไม่ธรรมดาหรอกไอ้การ์ดประมาณเนี้ยมาดอเช่เนี่ย อ่าฮะมีลูกเล่นเลยจ้ะโชว์หน่อยได้ไหมอ่าว่าแล้ว exyz summon โอ้น่ารากตระกูลมาดอเช่เหรอมุ่งมิงจังเลยมาดอเช่ควีนท t i ามมิ s ู เหมือนบ้านขนมอะโอ้โหเธอเดียวตายได้เลยนะถ้าเล่นอย่างนี้ ถ้าเล่นอย่างนี้โอ้โหไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับถ้าทำอย่นี้ ize, นโอ้โหไม่มีโอกาสไม่มีโอกาสให้ป้องกันใดใด ไพ่แพ้ฮะกับชุดการ์ดมาดอเช่